ทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี อืม อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะครับผม วันนี้ เราสร้างฟาร์มเหล็กเสร็จแล้ว เย้ นี่ไง ฟาร์มเหล็กของเรา นี่บล็อกอาชีพด้วย ก็จะเสร็จ ตอนนั้นความจำโทรศัพท์ผมเต็มใช่ไหม ผมเลยทำรอนะครับผม ผมขี้เกียจมาทำในคลิปอ่ะ มันจะ คลิปยาวบางทีก็ความจำก็จะเต็มอีกนะครับผม นี่แล้วเพิ่งยังไม่ได้กล่องนะแล้วได้แค่นี้เองเด็ก ตอนนี้เรา เอ เค มา ไม่ได้เยอะอ่ะ อืม แล้วก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะ นี่คือห้อง เอ็กซ์ พี ของเรา นะครับผม เราก็ต้องมานั่งยืนเฉยๆ แล้วว่า ในนี้ นี่ไง เกิดมาอีกแล้ว นะครับผม เราเลยไปตัดต้นไม้ตรงนี้ เลยได้ไม้มา นี่ไง <laughs> มาแค่นี้แหละ และ เด็กคือเราได้ไทเดนมาด้วย เออ ใช่ เราได้ไทเดนมาด้วย มัน drop จากอันนี้เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย ซอมบี้น้ำ แล้วเอาดาบเหล็กนี่นะครับผม ตีเปียะเปียะเปียะปุ๊บปุ๊บเปียะเปียะ นั่นแหละครับ อยู่เฉยๆ มันก็ drop trident มา เฮ้ย trident หรือ จี ศูนย์ นั่นแหละครับผม อ่า นี่เราก็มีหินยอกหินย้อย <laughs> หินยอก แล้วมีหินยอกหินย้อย เว้ย เออ นั่นแหละ เราจะเอามาปลูกตรงนี้ดีไหมอ่ะ ก็ปลูกตรงนี้ ปลูกข้างบนนี่แหละเนาะ นี่ไง เด็กเกิดรัวๆเลย นี่ครับ นี่ แล้วก็ ง่าย ลองมา <coughs> ดอกไม้เราก็ไป ทำย่อยนะครับผม เราไปทำย่อยย่อย เฮ้ย เรายังไม่ได้ลงเหมืองเลยนะครับผม ยิงย่อยได้ไหม เราย่อยไม่ได้ เสียใจจังเลย อ้าว เราบอกนะว่ามันมืดแล้ว โอเค มืดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค นี่ไง ดอกกับดอกไม้ป๊อปปี้มาด้วย และฟาร์มเด็กของเราเนี่ย มันมีแมวเกิดด้วยนะครับผม นี่ไง creeper เฮ้ย นายจะมาระเบิดแบบนี้ไม่ได้ นายจะมาระเบิดแบบนี้มันไม่ได้นะเจ้า creeper โอ้โห creeper นั่นไงทุกคน เห็นไหมเสียงข้อความเมื่อกี้เนี่ย เป็นข้อความความจำเป็นของผมอะ ข้อความใช้จัดเก็บ ของผม นะครับ นี่เลยมันจะขึ้นแบบนี้อ่ะ มันจะไม่ได้อัดคลิปดีๆสักที มันจะขึ้นแบบนี้เป็นประจำ นะครับ เราก็จะไม่ได้เล่นเกม Minecraft ดีๆสักทีอ่ะ สักทีเลย นี่แต่มานั่งรอความจำนำมูนี้เนี่ย เออ ทุกคนครับถ้าคลิปตัดไปหรืออะไรยังไง ก็รู้ไว้ด้วยว่าความจำมันเต็มนะครับผม เพราะว่ามันเป็นยังไงก็ไม่รู้ โทรศัพท์ของผมมันมีนิดเดียวเองความจำ มันมีแค่สามสิบสองกิก แล้วผมโหลดมอดโหลดอะไรมาด้วยแหละ นั่นแหละมันถึง ความจำมันถึงเต็ม โหลดมอดตัดต้นไม้แล้วก็อะไรอะไรอย่างนะครับผม แปะ แล้วก็แปะแปะ ฮ่า นี่ ก็ได้เลย ถ้าคลิปมันตัดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้กล่าวปิดคลิปอ่ะ นะครับ นี่ไง น่าทำเสามาด้วย ถ้ามันมีแค่เสาเดียวมันก็ไม่โดดเด่นนะดิ แค่ทำเสา ก็ได้เหลือเลย มาทำแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรทำ อันนี้ก็บันไดที่ต่อขึ้น จุดนี้ มาดูไอรอนโกเลมได้ แล้วก็มาตรวจสอบฟาร์ม นี่ไง เราเอาเป็นชาวบ้านชาวนาแบบนี้นะครับผม เนี่ยอันแบบเนี้ย เครื่องย่อยปุ๋ย แล้ว บันไดมันเหลือเราเลยมาทำแบบนี้ ยังไง iron golem เกิดแล้ว มีแมวเกิดด้วยเห็นไหม แมวเกิดอย่างนี้แหละ เราถึง ทำอันนี้ด้วย เนี่ยเราถึงทำอันนี้อันนี้ นี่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  นี่เราถึงทำอันนี้ไง กล่องไฟ นั่นแหละ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมดูมาจาก TikTok ผมเห็นคลิป TikTok เขาทำ แล้วก็ มีพี่อีกคนหนึ่ง พี่หรือน้องแหละนะครับผม บอกว่าต้องเอา วิลเลเจอร์ หรือเตียง ผมเอา วิลเลเจอร์ ยี่สิบ ตัวขึ้นมาอยู่บนนี้ แล้วก็เตียง ยี่สิบ เตียง แล้วก็บล็อกมีบล็อกอาชีพด้วย ยี่สิบ บล็อกอาชีพ นะครับผม เราทำตามพี่คนนั้นแหละครับผม นั่นแหละ เราถึงได้ฟาร์มเหล็กแบบนี้ นี่เอง เอง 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 นะครับผม อืม นี่ครับ เดี๋ยวผม พามาดู อันนี้ อันนี้ นี่ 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 อันนี้คือ นี่ไง หินยอกหินย้อย หินงอกหินย้อย ใช้มือทุบได้ไหม อ๋อ ได้ แล้วก็ปลูกขึ้น นี่แหละ มันมีหินงอกหินย้อย อันนี้เป็นบ่อน้ำนะครับผม ปิดไว้ นี่ แล้วเราก็เผาเหล็กมาด้วย เพราะว่าเหล็กอยู่ตรงนี้เยอะอยู่นะ เหล็กอยู่เมืองตรงนี้นะ เยอะอยู่ แล้วได้ มาเยอะอยู่ เดี๋ยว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  ต้องเข้าตรงนี้ แล้วก็หลงลืมหลงลืมหลงลืมลืม อ๋อเพิ่งเที่ยง ยังไม่นี้เลย ยังไง จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เหล็กของเรา อ่ะ เผา copper แล้วทีนี้ เดี๋ยวนี่ไง อืม มีทองด้วย มีเหล็กด้วย เดี๋ยวผมอัดบล็อกเหล็กดีกว่า แล้วเราอัด copper ด้วย จึ๊ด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 อัดบล็อกทองด้วย lapis ด้วย emerald emerald ไม่ต้องอัดหรอก กล่องแรกเราจะเอาไว้ไหนดี เออ เล็กสตง อยากกินเล็กสตง กินเล็กสตงไม่ได้ เดี๋ยวเรารอ copper เผาเสร็จนะครับผม อ่ะ กล่องแรกเราจะเอาไว้ไหนดีอ่ะ ใช่ มันจะไว้ไหนดีอ่ะ นี่ทำแบบนี้มันถึงเร็วนะครับผม ถ้ามาทำแบบนี้นะมันได้ทีละก้อนทีละบล็อก ไม่เร็ว นี่ทำแบบนี้ดีจัวทำแบบนี้เห็นไหม มันเร็วกว่านะครับผม อ่า อืม กล่องแร่เหรอ ไว้ตรงนี้แหละ นี่ นี่คือของแร่ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึง เราขออัดบล็อกก่อน จุ อันนี้คือแร่ที่เผาแล้ว จะเอาไว้ตรงนี้ นี่ นี่ และสโตนไม่ได้เผาหรอก เอาไว้เฉยๆแต่งประดับประดับ แล้วก็บล็อก แล้วก็แอมมาแล้ว บล็อกอะไรก็ไว้ตรงนี้แหละ นี่ แล้วเราก็มีนี้ด้วย นี่ อาหารเยอะๆเลย เติมอาหารนี่หนอ มา นี่เดียว หมูเรามีชิ้นเดียว นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย